สื่อเกาหลีเดือดจัดกดดันต้องชนะเวียดนามเท่านั้น ถ้าอยากกู้ศักดิ์ศรีต้องมีเหรียญยกไทยมีโอกาสท้าชิงเหรียญทอง ชี้ระบบไทยแน่นผู้เล่นรู้ใจกัน และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร สื่อเกาหลีจะจัดหนักจัดเต็มมากแค่ไหน รวมถึงคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีด้วยครับว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับไปเรื่องวันนี้ข่าวแรกเลยครับสื่อเกาหลีนะครับวันนี้โจมตีอย่างหนักเลยนะครับเขาบอกว่าเซซ่าเนี่ยโค้ชของเขานะครับสามารถทำทีมเกาหลีเนี่ยชนะได้แค่ 15% เท่านั้นนะครับในปี 2023 ก็แพ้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 มาตลอดเลยนะครับเขาขึ้นหัวข้อแบบนี้เลยนะ ซึ่งเขามองว่าโค้ชเซซ่านะครับแทบจะไม่แสดงความสามารถแสดงความแข็งแกร่งให้เกาหลีในเวทีระดับโลกได้เลยเพราะว่าในการแข่งขัน VNL นะครับก็พ่ายแพ้มาอย่างต่อเนื่อง ส่วนรายการชิงแชมป์เอเชียครับพวกเขาชนะได้ 4 ครั้งและแพ้ไป 3 ครั้งสุดท้ายก็จบอันดับที่ 6 เท่านั้น มันจึงทำให้สื่อเกาหลีใต้เกิดการตั้งคำถามขึ้นมาครับว่าโค้ชเซซ่าเนี่ยจะพาทีมเกาหลีใต้ไปได้ดีแค่ไหนในการแข่งขันเอเชียนเกมซึ่งทางสื่อเกาหลีครับเขาก็ได้วิเคราะห์มาว่าเอเชียนเกมเนี่ยเป็นศึกที่หนักหนาสาหัสของเกาหลีใต้พอสมควร เพราะมีทั้งจีน ญี่ปุ่น ไทย เวียดนาม และคาซัคสถาน แน่นอนว่าเกาหลีอยู่กลุ่มเดียวกับเวียดนาม เขาต้องชนะเวียดนามให้ได้ เพราะว่าผลคะแนนตรงนี้สามารถเอาไปต่อยอดในรอบรองชนะเลิศได้ ถ้าเกิดเกาหลีแพ้เวียดนามขึ้นมาเนี่ยโอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้อยมากๆ ซึ่งแน่นอนครับสื่อเกาหลีเขาก็กดดันโค้ชเซซ่าครับเขาบอกว่างานนี้ต้องชนะเวียดนามเท่านั้น เจอทีมที่ควรชนะเราต้องชนะทำให้ได้ในการพาเกาหลีไปในรอบรองชนะเลิศ แต่ถ้าอยากจะกู้ศักดิ์ศรีจริง ๆ พวกเขาต้องพาเกาหลีใต้คว้าเหรียญกลับมาให้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรก็ตาม แต่เมื่อเขามองพิจารณาปัจจัยโดยรอบแล้วเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆ ที่โค้ชเซซ่าเนี่ยจะพาเกาหลีได้เหรียญเพราะว่าจีนแน่นอนเป็นเจ้าภาพ ญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วต่อให้มาชุด B ก็ตาม และทีมชาติไทยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน มันจึงเป็นไปได้ยากมากๆที่เกาหลีจะได้เหรียญกลับบ้านหรือแม้กระทั่งเข้ารอบรองชนะเลิศก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันเพราะว่าพวกเขามีคู่แข่งอย่างเวียดนามและคาซัคสถานที่อาจจะพลิกล็อกเอาชนะพวกเขาเมื่อไหร่ก็ได้ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้สื่อเกาหลีเนี่ยดูไม่ค่อยมั่นใจกับผลงานของทีมชาติเกาหลีสักเท่าไหร่ว่าจะไปสิ้นสุดลงที่ตรงไหนแต่อย่างที่โอ๊คบอกไปครับตอนนี้สื่อเกาหลีเขาพยายามจะปลุกระดมแล้วคาดหวังครับว่าโค้ชเซซ่าจะพาเกาหลีกู้ชื่อกลับมาให้ได้ในรายการเอเชียนเกมครั้งนี้นะครับเพราะว่าก็แทบจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะที่แข่งในปีนี้ในระดับนานาชาตินะครับเพราะฉะนั้นครับเกาหลีถ้าไม่แก้หน้าตรงนี้โอ๊คก็ไม่รู้ว่าจะไปแก้ตรงไหนแล้วนะแล้วในบรรดาข่าวของเกาหลีครับเขาก็ได้มีการเจาะลึกไปด้วยนะครับเกี่ยวกับเกมที่เจอกับทีมชาติไทยในการคัดโอลิมปิกเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วทีมชาติไทยกับเกาหลีเนี่ยก็เป็นทีมที่สามารถแพ้ชนะกันมาได้ตั้งนานแล้วนะตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่ยุคกัปตันคิมเนี่ยก็สามารถแพ้ชนะกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่แสดงให้เห็นในเกมคัดโอลิมปิกนั่นก็คือทีมชาติไทยตอนนี้ได้ทิ้งห่างเกาหลี ไปในทุกๆกระบวนท่าทุกๆรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการเข้าทำความสามารถของนักกีฬาและระบบวิธีการเล่นนะครับซึ่งเขาบอกว่าการโจมตีของทีมชาติไทยเนี่ยเหนือกว่าเกาหลีมากๆการป้องกันเกาหลีก็ด้อยกว่าทีมชาติไทยมากๆเขาก็เลยมองว่าการไปแข่งที่หางโจวเอเชียนเกมในครั้งนี้นะครับเป็นอะไรที่ยากมากๆที่เกาหลีจะคว้าเหรียญไปได้นะครับ และสิ่งนี้เขาบอกว่าเป็นบทพิสูจน์ของโค้ชเซซ่าครับที่จะต้องดึงบรรยากาศภายในทีมดึงความมุ่งมั่นดึงศักยภาพออกมาให้ได้มากที่สุดครับและถ้าโค้ชเซซ่าอยากจะผ่อนหนักเป็นเบาให้ได้นะครับต้องคว้าเหรียญรางวัลมาให้ได้ในกีฬาเอเชียนเกมครับโอ้โหซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแหมณวินาทีนี้นะการคว้าเหรียญเนี่ยโอ๊กว่าก็แอบยากแต่รอบรองเนี่ยโอ๊กว่าก็พอเป็นไปได้นะในความคิดโอ๊กก็พอตูตาได้โอ๊กว่าชนะเวียดนามมีความเป็นไปได้อยู่ครับอะไรนี่ครับเรามาดูอีกสกู๊ปหนึ่งครับอันนี้เป็นสกู๊ปที่เขาเจาะลึกทีมชาติไทยโดยตรงเลยนะครับโดยที่เขาเนี่ยก็รายงานรายชื่อทีมชาติไทยนะครับโดยเขาบอกว่าตอนนี้ทีมชาติไทยก็มีการเปลี่ยนแปลง2อย่างอย่างแรกเลยก็คือเปลี่ยนแปลงเอาสิริมาเข้ามาแทนนุสราต้อมคำแล้วก็มีการตัดทางด้านดิเบโรกับบอลเร็วนั่นก็คือน้องแบมจิดาภาที่เป็นดิเบโรแล้วก็น้องไก่วิมลรัตน์ที่เป็นบอลเร็วนะครับก็เพื่อให้เหลือ12คนตามเงื่อนไขของเอเชียนเกมนะครับโดยพวกเขาวิเคราะห์ครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยในการจัดตัวมาในครั้งนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นที่เล่นกันมาตั้งแต่ VNL แล้วและแน่นอนทีมชาติไทยของเราเนี่ยค่อนข้างจะเข้าขารู้ใจกันพอสมควรในวิธีการเล่นระบบอะไรเนี่ยลงตัวกันมากๆรวมถึงก็มีนักกีฬาที่จะไปเล่นในวีลีกของพวกเขาที่เป็นกำลังหลักอย่างวิภาวีอย่างพรพันธ์แล้วก็ธนัชชาด้วยโดยพวกเขามองว่าทีมชาติไทยเนี่ยสามารถลุ้นเหรียญทองได้อยู่แล้วด้วยศักยภาพที่ทีมชาติไทยมีรวมถึงความมั่นใจและการเข้าขารู้ใจของทีมชาติไทยเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นในชุดนี้มากๆซึ่งโอ๊คก็แอบคิดเห็นคล้ายๆกันนะครับโอ๊ครู้สึกว่าทีมชาติไทยเนี่ยโอเคแหละลุ้นเหรียญทองมันลุ้นได้อยู่แล้วเพื่อนๆแต่จะได้ไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องไปวัดกันที่ผลงานหน้างานซึ่งถ้าจะให้โอ๊ควิเคราะห์ตรงนี้นะครับอันนี้ต้องไปวัดกันที่ความฟิตเรื่องฝีไม้ลายมือเนี่ยโอ๊คไม่ห่วงโอ๊คเชื่อว่ายังไงทีมชาติไทยก็เข้าขารู้ใจกันอยู่แล้วแต่เท่าที่เราเห็นนะในเกมโคลัมเบียเนี่ยทีมชาติไทยน่าจะหมดก๊อกแล้วเพื่อนๆสาวๆเอาชนะได้เนี่ยเขาเรียกว่าต้องงัดก๊อก2ออกมาแล้วเพราะฉะนั้นครับเกมที่หางโจวเนี่ยเราก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าไอ้ประเภทที่เราจะเห็นจังหวะโบ๊ะบะเหมือนในการชิงแชมป์เอเชียจังหวะการโจมตีเข้าทำในการชนะโปแลนด์เนี่ยคือประสิทธิภาพเนี่ยมันมีอยู่แล้วเพื่อนๆแต่ว่าในเรื่องความฟิตเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าสาวๆเนี่ยเล่นมาตั้งแต่ซีเกม VNL ชิงแชมป์เอเชีย CV League สลับกันหน่อยนะ CV League ก่อนชิงแชมป์เอเชียตามมาคัดโอลิมปิกแล้วต่อด้วยเอเชียนเกมเนี่ยแน่นอนครับสภาพร่างกายคนเรามันล้าอยู่แล้วแต่โชคดีที่2แมตช์แรกของเราเนี่ยเจอทีมไม่หนักก็คือเจอไต้หวันกับเจอมองโกเลียเนี่ยเราสามารถเอาตัวผู้เล่นสำรองลงไปได้ซึ่งถ้าอกดูตอนนี้ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทีมชาติไทยจะไปได้ไกลแค่ไหนต้องดูสภาพร่างกายของนักกีฬาถ้าตอนนี้สภาพร่างกายเต็มร้อยนะคือเราได้พักสมมติได้พักเต็มๆเดือนนึงได้ฟิตร่างกายได้การเข้าแคมป์อะไรแบบนี้โอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยลุ้นทองได้เต็มตัวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใกล้ๆเกมอีกทีเราค่อยมาวิเคราะห์ฟันธงกันครับว่าทีมชาติไทยจะมีโอกาสมากแค่ไหนนะครับในการลุ้นเหรียญทองในครั้งนี้นะส่วนบรรดาคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลีครับที่โอ๊คไปหามาเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าโอ๊คไปหามาจากหลายที่นะซึ่งโอ๊คจะขมวดให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่พวกเขาเนี่ยอย่างแรกเลยนะประเด็นแรกเลยคือ อยากให้แฝดกลับมาอีแจยังกับลีแดยังเนี่ยเขาคิดว่าถ้า2คนนี้เข้ามาเนี่ยทีมชาติเกาหลีเนี่ยน่าจะกลับมามีความแข็งแกร่งกันได้ในเวลาอันสั้นเพราะว่า2คนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นยอดฝีมือเหมือนกันนะของเกาหลีเขาแต่ว่าก็มีอย่างที่เราทราบกันน่ะเรื่องราวต่างๆนานาเลยทำให้2คนนี้ไม่ติดทีมชาติส่วนอีกกระแสหนึ่งครับเขาก็อยากให้คิมกลับมานะกัปตันคิมซึ่งอันนี้อุ๊กมองว่าถ้ากลับมาปุ๊บเนี่ยเกาหลีเนี่ยโดดขึ้นมาแน่นอนในเรื่องของฝีมือแต่ว่ากัปตันคิมเขาก็พูดเองเลยครับว่ายังไงก็มาถึงเวลาเปลี่ยนถ่ายสายเลือดก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนถ่ายเลยครับการกลับมาของกัปตันคิมเนี่ยมันอาจจะช่วยอุดแผลได้เล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายครับแผลมันก็เปิดอยู่ดีเพราะฉะนั้นโอ๊คว่าก็อาจจะเป็นการคิดถูกแล้วนะที่กัปตันคิมไม่กลับมานะครับส่วนอีกเรื่องนึงครับอันนี้เป็นภาพใหญ่นิดนึงเขาบอกว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนโค้ชซึ่งโอ๊คก็แอบเห็นด้วยนะในเรื่องของการเปลี่ยนโค้ชแต่ว่าถ้าจะมาให้เปลี่ยนตอนนี้มันคงไม่ทันแล้วล่ะเพื่อนๆจะหาใครเข้ามารับช่วงต่อแทนในตอนนี้เนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่าการแข่งขันมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วแต่โอ๊คเชื่อว่าในอนาคตมุมมองโอ๊กนะโอ๊กว่าเกาหลีใต้ยังไงก็ต้องเป็นโค้ชเอเชียจะเป็นโค้ชเกาหลีใต้ก็ได้โค้ชจีนหรือโค้ชญี่ปุ่นก็ได้โอ๊กมองว่าใครก็ได้ขอให้เล่นสไตล์เอเชียเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าสรีระคนเอเชียเนี่ยมันไม่เหมือนกับสรีระของคนทวีปอื่นๆเพื่อนจะมาเล่นบอลโครงสร้างจะมาเล่นบอลบล็อกแน่นๆตีหนักๆหัวเสาอะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างยากนิดนึงโอ๊กว่ายังไงก็ต้องเป็นคนเอเชียเป็นคนเกาหลีก็ได้คนในชาติตัวเองโอ๊กว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันที่เกาหลีจะดึงมานะครับแต่ในมุมมองโอ๊กนะโอ๊กคิดว่ายังไงสมาคมเกาหลีใต้เนี่ยยังไงก็ปลดแน่นอนสำหรับเซซ่านะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเพื่อนๆนะและสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับและอย่าลืมนะครับเพื่อนๆกดกระดิ่งกิ๊งๆๆเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ